ปลุกแบบยันๆใช่ไหม นี่ นายท่าน ตื่นขึ้นมาได้แล้วนะ มัวแต่ฝันถึงผู้หญิงคนอื่นอยู่หรือไง ถึงได้ไม่ยอมลุกสักทีนะฮะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครล่ะ ช่วยตื่นมาบอกหน่อยสิคะ นี่ นายท่าน ถ้าเกิดว่าไม่ยอมลุกขึ้นมาแล้วก็ วันนี้ก็ไม่ต้องไปทำงานแล้วล่ะ ช่วยอธิบายให้ Elvene ฟังทั้งวันเลยดีกว่า ว่าฝันถึงใครอยู่นะ <laughs> จะยอมลุกดีๆ แล้วมาคุยเรื่องผู้หญิงคนนั้น หรือว่าจะไม่ต้องลุกอีกเลยตลอดไปดีล่ะคะ <laughs> ได้ไหม <laughs> ยันพอไหมคะ
放送。本当に久しぶり。3ヶ月。よし、やっていこう。いい探そうか。どっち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 逆どっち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 、え、逆、あ、あー。